สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
มันก็เป็นงานของแอนก็เริ่มมีงานผับเริ่มเริ่มเริ่มแบบแอบแอบรับอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็รู้สึกว่าแบบค่าตัวได้ไม่เยอะค่ะตอนนั้นแบบสองพันสามพันแต่เลือกที่จะมาแบบให้พี่นิวแต่งหน้าให้เพื่อเป็นการแบบต่อยอดตัวเองแต่เราก็เหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันตลอด
แมน
มีอะไรพี่นิวก็จะแนะนำแนะนำ
ฉันไม่ได้แนะนำฉันบงการนาง ฉันบอกเลย ฉันบงการนางอย่างเดียวอ่ะต่อ
จะบอกแล้วสิให้
เอากินเขาวก็จะฟังให้
บอเธอร์ไม่สิให้
เออ
เออมีนิวแม่สิให้
เอออย่าบอกฉันสิให้
เธอได้สิให้อีก
อืม
ให้อีกซะ
แล้วก็เลย พอจะบอกว่าการการแต่งหน้าในวันนั้นมันทำให้มีงานก็มีส่วนมีส่วนเลย เพราะว่าเขาเห็นลุคเราเขาเห็นภาพเราเงี้ยเขาก็มาจ้างต่ออย่างเงี้ยไหมคะ มันก็เลยเหมือนบวกบวกกับการแสดงของเราด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับเกื้อกูลกันไปแล้วในช่วงนั้นคือแอนก็กลายเป็นแอนมีงาน แล้วก็พี่นิวก็เริ่มมีเริ่มมีเริ่มมีเข้ามาแล้ว แล้วก็หลักๆก็จะเป็นแอนแหละมั้งช่วงนั้นเนาะที่แต่งแบบแต่งบ่อยมากใช่แต่งตลอดก็เลยเหมือนเออมันมันมันก็
ใช่ใช่ แต่งตลอด
ช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันมันมันเป็นอะไรที่ดีค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากๆแต่เราเราก็จะคุยกันตลอดว่าเอ้า มันแบบมันเราผ่านไปได้ไงเอ้าหนึ่งเดือนแล้วนะสำหรับโควิดแบบอุ้ยเดือนนี้คิดว่าไม่มีงานแต่มันผ่านไปได้ได้ไงแม่อะไรเงี้ยคือเรา
อีหลี เฮ็ดงานเหมือนเดือนเนาะเธอ
ใช่คือเราจะคุยกันแบบนี้ตลอดเราก็เลยว่าเออมันโชคดีเนาะคือพี่นิวเนี่ยจะแบบส่งพลังบวกให้ตลอด อันนี้อันนี้คืออันนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรอหย่างก่อนสาระอืม
สาระสาระ
สาระอันนี้คือเรื่องจริง
ของบวก
เพราะว่าแกพี่นิวจะเป็นคน พี่นิวจะเป็นคนที่ไม่มองอะไรที่มันไม่ดี
ของบวก
ไม่อะไรที่ลบแกจะไม่เอา เหมือนกันหนูก็ได้มาจากแกนั่นแหละ เพราะ
จริง
หนูอยู่คือมันอยู่กับใครอ่ะ มันก็อยากเป็นแบบนั้น เราเราเลือกที่จะไม่มองไม่โฟกัสอะไรที่มันไม่ดีหรือแล้วก็ไม่เกี่ยวกับตัวเอง
อืมถูกต้อง
อืม ใช่ คือเราทำให้ตัวเองดีที่สุดดีกว่า นั่นแหละ
แมน
ก็เลยแบบชอบคือรู้สึกเป็นพลังบวก มีพี่นิวพี่เอกแล้วก็อีกคนนึงคือครูโบโบลิ่งโชว์ อันเนี้ย ไม่เคยมีคำว่า คือไม่รู้สิสอนสอนเราอาจจะสอนแต่ว่าแบบต้องสู้สิ ต้องสู้สิกลัวอะไรอ่ะเหนื่อยเหรอไม่
แมนสนุกกับมัน
ใช่สนุกกับมัน มันมันทำให้เราแบบมีพลังมากเลย แล้วหนูก็เอาพวกนี้แหละค่ะ ที่ที่หนูเก็บเกี่ยวมาจากพี่ๆนี่แหละหนูก็เอาไปให้กับทุกคนอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนมาขอบคุณหนูแบบหนูก็ดีใจนะ
อ่าแต่ฉันก็ไม่ค่อยพูดกับนางดีหรอก
อืม
อืม
ตั้งแต่หน้าคู่บุญเนาะช่วงนั้นเนาะ
เออคู่บุญแล้วก็คู่บาปด้วยประเด็น
อืม
<laughs> จริงค่ะดูพี่นิวกับพี่แอนแต่งหน้าเป็นปีคือสนุกทุกครั้งจริงหรือเปล่า เราขายสวยนะเราไม่ได้ขายตลกนะ นี่ถ้าพูดอะไรจริงจังนี้ฉันก็จะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะ
ใช่
อืม
แต่ถ้าไร้สาระน่ะบอกมา
ไร้สาระบอกมาพูดได้ทุกอย่าง จริงๆมันมีมันมีวันหนึ่งเนาะที่ที่เธอทักมาครั้งแรกเนาะ
อืมอืม
ฉันก็เลยพูดกับเอกว่า วุ้ยฉันจะทำให้ดูว่าแบบหมอลำก็ต้องแบบเป็นดาราที่แบบดูแพงได้อะ
อืมอืมอืม
ที่ไม่ใช่แบบว่าบล็อกตาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าเขาทำอยู่มันไม่ดีนะแต่หมายถึงว่าเราจะพลิกพลิกแบบพลิกได้อย่าง
อืมอืม
ไม่ต้องถม
เงี้ย เออไม่ต้องแบบ
จุด
ไม่ต้องถมไม่ต้อง
โหม
จุดประสงค์อ่ะเหมือนอันเดียวกันเนาะหนูก็อยากอัพ
เข้ม
อืมอืม
การหมอลำให้มันดีขึ้นเราไม่จำเป็นที่จะต้อง
ตามตามสมัยเนาะไอ้เนาะ
ใช่ เหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้คุยกันไม่ได้นัดกันนะ
ไม่ได้คุยกัน
บอกแค่ว่าจะไปแต่งหน้า
เออไม่ได้คุยกันบอกฉันว่าจะมาแต่งหน้าหกโมงเช้า
มันก็เลยแบบเป็นเวลาที่เหมาะเจาะแล้วก็
แต่มาถึงฉันแปดโมง
เปลี่ยนลุคไปเลยอืม
แล้ววันนั้นก็เป็นวันที่ได้เจอกับพี่บอยด้วยนะ
ใช่เออเนาะไป
นั่น
ไปฉันเอาชุดผ้าไหมให้นั่งใส่นั่งมา
ใช่นะชุดพี่นิวนั่นน่ะสีชมพูอ่ะ
แม่มันแหวกสูงไปหรือเปล่าโชว์ไปเลยลูก <laughs> ฉันว่าชอบทุกลุคที่พี่นิวแต่งเป็นแรงบันดาลใจของหนูขอบคุณคุณตอง Make Up Over นะจ๊ะตัวเองก็สู้ๆกันไปเนาะทุกคนมันก็จะมีแบบ
อืมน้องตอง มีขั้นของมันอ่ะ
สิ่ง ใช่ทุกคนสิ่งที่สำคัญมากกว่าการที่แบบเราทำผลงานดีก็คือโอกาสที่เราได้ทำงานเราจะต้องใช้โอกาสทุกครั้งให้มันดีที่สุด
อืม อืม
จริงๆไม่ว่าเราจะแบบว่าไฟไหม้หรือไม่ไหม้ก็ตามนะฮะ
ไม่ว่าจะลำบากบางทีแบบไม่มีรถไม่มีอะไรเงี้ยคือเราก็เคยผ่านกันมาก่อนเนาะ
แมน
แบบว่ามีรถไปงานบ่มีอย่างสิแบบแต่เราก็ต้องพยายามจัดการตัวเองแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้
แต่ก่อนพานางไปไลฟ์เนาะฉันได้จับฮอดปลาเข็งไหมเธอมันบืนน้ำนะฉันจะบอกฉันได้จับฮอดปลาเข็งฉันจะบอกว่า
เรียนตรงมาสั่น
โละปุแห้งฉันแลนฉันแลนคุบออกปลาเข็งอย่างเดียวฉันเป็นคนชอบจับปลาไงความโละปุเออนั่นแหละโละปุรีวิวแอนช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยก็คืออยากให้นางแบบไม่อยากให้นางพักผ่อนหรอกอยากให้ทำงานทำงานเต็มที่มันพักมันพักมาเยอะแล้ว
ไม่พี่นิวอะดีใจดีใจที่แบบเห็นเรามีโอกาสตรงนี้อันนี้บอกเลยถ้าจะบอกบอกให้นำพักผ่อนไม่เอาก่อนเอาไว้ก่อน
อืม ไม่ต้องพักพักทำไมก็คือเวลาพักก็คือเวลาที่ง่วงหลับตาก็คือพักผ่อน
เออ
จบเนาะมีโอกาสได้ทำแล้วก็คือทำให้เต็มที่
เนี่ย ใช่ทำให้สุด
บ่เคยเมื่อยเด้ถ้าได้เฮ็ดงานที่เจ้าของมักจั่งซี้คือจั่งแต่งหน้าจั่งซี้มาเลยคันเมื่อยก็คือเข้าห้องน้ำแป๊บนึงงีบหนึ่งออกมาแต่งใหม่
แล้วไม่ของงานเหรอ
ต่อต่อเจอเจอพี่บอยแล้วจากไหนต่อแม่
ไม่พี่นิวไม่ได้ไป
ก็วันวันนั้นไม่ได้ไปด้วยงานที่สารคามเนาะจำได้เลย
แต่ช่วงนั้นน่ะแต่งบ่อยจริง
จำจำได้ว่าวันนั้นไปงานไปงานที่เจอพี่บอยแล้วก็ไม่ไม่ไม่ยังไงต่อก็คือ
ไม่ได้นะ
ต่างคนก็ต่างแบบหน้าที่ทำงานของตัวเองต่อไปอะเนาะ